บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ข่าวจริง ใครมีบัตรเก่า ไม่มี ห้า ข้อนี้ มีคนได้เงิน สี่พันแปดร้อย บาท ดูก่อนพลาดเสียเงิน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใหม่ล่าสุด ข่าวจริงนะครับสำหรับใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรเก่า คือบัตรสวัสดิการนั่นเอง ไม่มี ห้า ข้อนี้คุณต้องเช็คนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี ห้า ข้อนี้ คุณจะได้เงินเหมือนพี่ท่านนี้ ก็คือได้เงิน สี่พันแปดร้อย บาทเลย เพราะว่ามีคนที่ได้เงินไปแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับสำหรับคนที่ได้เงินไปแล้วเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือนี่คือข้อมูลที่มีพี่ท่านหนึ่งพูดเอาไว้นะครับ มาคอมเมนต์ไว้ในคลิปที่ผมได้ทำเอาไว้ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยใครที่มีบัตรเก่ามี ห้า ข้อนี้ได้เงินหลายพันบาทใช่ไหมครับ ก็คือเขาบอกว่าเราไปกดมาแล้วได้เงินมา สี่พันแปดร้อย แล้วก็ได้มาแล้วเขาดีใจมากนะครับ คือตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นกับทุกท่าน เพราะว่าเงินที่อยู่ในบัตรเก่าตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเงินที่คงค้างอยู่ในบัตรนะครับ ผมได้สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าอันนี้เงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินจริงนะ ซึ่งมีจริงๆนะครับ พอเงินตรงนี้เนี่ยมันมีแต่ท่านสอบถามว่าเงินอะไรนะครับ มันเป็นเงินที่ชื่อว่าเงิน e-money นะครับ เป็นเงิน e-money หมายความว่ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ e-money เป็นเงินทางที่อยู่ในบัตรสวัสดิการนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถกดเป็นเงินสดได้ แต่หลายท่านไม่เคยไปกดเลย แล้วไม่รู้ว่ามีเงินเข้าที่มันสะสมมา สะสมจากอะไร สะสมจากสองส่วน หนึ่งคือคุณจ่ายค่าน้ำค่าไฟสำรองจ่ายไปก่อน แล้วก็ได้สะสมคืนมาในนี้นะครับ กับอีกหนึ่งอย่างคือเป็นโครงการอื่นๆที่รัฐให้เป็นกรณีพิเศษนะครับ หรือเป็นเงินเงินหรือเป็นเงินเพิ่มนะครับ เป็นส่วนของบัตรสวัสดิการที่ให้มาเป็นเงินเพิ่มเติมนะครับ ที่ในแต่ละครั้งที่จะมีการให้นะครับ แต่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดๆก็แล้วแต่เนี่ย มันมีเงินที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้หลายๆคนจะไม่เท่ากัน อย่างพี่ท่านนี้ได้ สี่พันแปดร้อย บางคนได้มากกว่านี้ บางคนได้น้อยกว่านี้ มันเป็นไปได้หมดนะครับ มาดูกัน หลักๆของข้อนี้เนี่ยคือคุณจะต้องไม่มี ห้า ข้อนี้ คุณจะได้เงินนะครับ อันนี้อธิบายให้ง่ายๆ ข้อหนึ่งครับ คุณต้องไม่ใช่กลุ่มที่ไม่เคยได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่า ที่ใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์นะครับ หากคุณไม่ใช่กลุ่มนี้นะครับ คือไม่ใช่กลุ่มที่ไม่ได้บัตรสวัสดิการ เพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยให้สำหรับกลุ่มที่เป็นบัตรสวัสดิการเท่านั้น หากคุณไม่เคยได้บัตรสวัสดิการมาก่อนเลย เงินตรงนี้ก็จะไม่ได้ถึงคุณนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆ แล้วต้องเน้นย้ำสำหรับตรงนี้ หากคุณไม่เคยได้สิทธิ์เลย เงินตรงนี้ก็จะไม่ได้สำหรับคุณ แต่หากคุณเคยได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการ เงินนี้จะให้คุณอย่างแน่นอนขึ้นอยู่กับว่าคุณมีอยู่เท่าไหร่นะครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่มีเงินค้างนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเงินค้างที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรเก่าบัตรเดิมมาก่อนนะครับ คุณก็จะไม่ได้ นะตรงนี้สำคัญมากหากคุณเป็นกลุ่มที่ไม่มีเงินค้างอยู่ในบัตร ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณอาจจะกดออกมาแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ เงินมันก็จะไม่มีนะครับหากคุณ ไม่เคยกดไม่เคยรู้ในตรงนี้มาก่อนนะครับแล้วไม่เคยเช็คเงินค้างนะครับ คุณก็อาจจะมีเงินค้างก็ได้แต่หากว่าคุณบอกว่าคุณไม่รู้เลยว่าคุณมีเงินค้างหรือเปล่าแล้วเช็คได้ยังไงเช็คได้ตอนนี้ทันไหมบอกเลยตอนนี้เช็คไม่ทันแล้ว นะครับเพราะว่าปิดระบบบัตรเก่าไปแล้วแต่เงินที่ค้างก็ยังมีการกำหนดนะครับว่า จะมีการโอนให้กับคุณอยู่ดีนะครับดังนั้นต่อให้คุณไม่รู้ว่ามีเงินค้างหรือไม่ค้างนะครับ ไม่เป็นไรนะครับคุณเอาให้มันเป็นตามที่ผมบอกในคลิปนี้เนี่ย คุณก็จะได้เงินแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยหากคุณไม่มีเงินค้างในบัตรสวัสดิการนะครับก็จะไม่ได้แต่ถ้ามีก็จะได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ make sense เข้าใจง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่คือในส่วนสำคัญ ข้อที่สองในส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือฝากเอาไว้ สำหรับทุกท่านด้วยนะฮะ ต่อไปก็คือข้อที่สาม ไม่อยู่ในกลุ่มที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรใหม่ ข้อนี้สำคัญเหมือนกันเพราะว่าหากคุณไม่เคยอยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่ามาก่อนบัตรใหม่มาก่อนเลย คุณ ก็เรียกได้ว่าจะไม่ได้เพราะเงินครั้งนี้เนี่ยให้สำหรับคนที่ได้ทั้งบัตรเก่าและบัตรใหม่หากคุณเคยได้บัตรเก่าแต่ไม่ได้บัตรใหม่ก็จะไม่ได้หากคุณเคยได้ไม่เคยได้บัตรเก่าแต่มาได้บัตรใหม่ คุณก็จะไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเงินค้างที่อยู่ในบัตรเก่า ดังนั้น คุณจะต้องอยู่ในกลุ่มที่ได้ทั้งบัตรเก่าบัตรใหม่หากคุณบอกว่าคุณ คืออยู่ในกลุ่มที่นะครับ คือได้ได้ทั้งได้ทั้งบัตรเก่าแต่แบบไม่ได้บัตรใหม่อะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องไม่อยู่ในกลุ่มที่ตามนี้ หากคุณเป็นกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ได้ทั้งบัตรเก่าบัตรใหม่ก็จะไม่ได้เงินนะครับ นี่ข้อสาม ต่อไปข้อที่สี่ครับ คุณเนี่ย ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเพื่อเตรียมรับเงินหรือเปล่านะครับตรงนี้สำคัญมาก ต่อให้คุณรู้ทุกอย่างหมดเลยทำอะไรทุกอย่างหมดเลยแต่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนก็เหมือนการที่คุณกดปลั๊กเปิดพัดลมนะครับแต่ไม่ได้เสียบปลั๊กนะ เงินจะโอนเข้าคุณไม่ได้รัฐจะไม่รู้ว่าจะโอนให้คุณกับโอนเงินให้คุณเนี่ยที่บัญชีไหนนะครับตรงนั้นตรงนี้ ต้องไปผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับหากคุณอยู่ในกลุ่มที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนก็จะ ไม่ได้เงินครับ ต่อไป ข้อที่ห้าคุณอยู่ในกลุ่มที่บัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ยปิดใช้งานไปหรือเผลอปิดไปหรือเปล่าหากคุณเป็นบัญชีที่คุณปิดใช้งานหรือเผลอปิดไปเนี่ยมันจะทำให้คุณไม่ได้เงินนะครับเพราะว่า ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญ มากๆนะครับ หากบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนของคุณเนี่ย บัญชีไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะใช้ธนาคารอะไรนะครับแต่แนะนำว่าให้เป็นธนาคารของภาครัฐจะดีที่สุด เพราะว่าสะดวกรวดเร็วนะครับเพราะว่าจะโอนเร็วกับเพื่อนเลยนะ ดังนั้นเนี่ย ก็ไปเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นกลุ่มที่บัญชีพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยปิดไปแล้วมันก็จะพอถึงวันโอนเงินก็จะโอนไม่เข้านะครับแล้วตรงนี้หลายท่านสอบถามกันมาเยอะนะครับว่า ผมทำคลิปแนวนี้เนี่ยมาค่อนข้างหลายคลิปแล้วทีเดียวนะครับแต่ท่านก็ติดตามกันมาเยอะนะครับชมเนี่ยหลายแสนคนนะครับรวมๆกันหลายๆคลิปก็เป็นเกือบล้านได้นะครับเป็นล้านได้ ก็บอกเลยว่า ล่าสุดแต่ตอนนี้ภาครัฐยังไม่ได้กำหนดวันโอนที่ชัดเจนนะครับยังไม่มีการประกาศ จะต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีในเรื่องของวันโอนแต่ถึงแม้บางทีไม่ประกาศแต่ก็มีคนทยอยได้รับเงินกันบ้างนะครับอันนี้เนี่ยก็ยังไงก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องแล้วกันนะครับหากมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ โอเคตรงนี้เนี่ยเรามาสรุปให้กันอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ ยืนยันนะครับว่าหากคุณไม่มีห้าข้อนี้คุณอาจจะได้เงิน สี่พันแปดร้อย บาทเหมือนพี่ท่านนี้ก็ได้หรืออาจจะได้น้อยกว่าหรือมากกว่านะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกครับบางคนได้ สี่พันแปดร้อย บางคนได้มากกว่านั้นบางคนได้น้อยกว่าบางคนได้หลักพันบางคนได้หลักร้อยบางคนได้หลักสิบเป็นไปได้หมดครับ โอเคขึ้นอยู่กับเงินที่ค้างในบัตรหนึ่งคือคุณอยู่ในกลุ่มที่ไม่เคยได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าหรือเปล่าถ้าคุณอยู่ในกลุ่มนี้มีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะได้เงิน ข้อที่สองคุณอยู่ในกลุ่มที่ไม่มีเงินค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่าหากคุณอยู่ในกลุ่มนี้ไม่มีเงินค้างก็ไม่ได้เงินนะครับหากคุณมีเงินค้างก็ได้เงิน ข้อสามคุณอยู่ในกลุ่มที่ได้ทั้งบัตรเก่าและบัตรใหม่ หรือเปล่านะครับถ้าคุณบอกว่าคุณ อยู่ในกลุ่มที่ได้บัตรเก่าบัตรใหม่เนี่ยคุณก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ได้ทั้งบัตรเก่า แล้วบัตรใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น คือเป็นกลุ่มที่ไม่ได้อะไรเลยนะครับไม่ได้ทั้งบัตรเก่าไม่ได้ทั้งบัตรใหม่คุณจะไม่ได้เงินนะครับ ข้อที่สี่คุณ อยู่ในกลุ่มที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนหรือเปล่าถ้ากลุ่มนี้ก็จะไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ข้อที่ห้าคุณอยู่ในกลุ่มที่บัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ไปแล้วเนี่ยปิดใช้งานไปหรือเปล่าถ้าใช่ก็จะไม่ได้เงินนะครับนี่คือห้าข้อที่นำมาฝากกันในล่าสุดในตอนนี้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะนำมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอน